ป่วยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ก็ไม่เคยรับรู้เลยว่าตัวเองมีความเสี่ยง จนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ยค่ะ ปวดท้องมารู้ตอนหลังว่ามันก็คืออาการที่มะเร็งรังไข่ มันแตก ก็ขออนุญาตเรียกตัวเองว่าหมอตุ๊นะคะ หมอตุ๊เนี่ยป่วยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ช่วงนั้นเนี่ยตัวเองก็เป็นหมอด้านเวชศาสตร์ป้องกัน ซึ่งทำหน้าที่ทางด้านการป้องกันโรคส่งเสริมสุขภาพ แล้วก็ดูแลประชาชนในส่วนใหญ่ก็จะไปตามชุมชนต่างๆที่อยู่ในเขตเมืองจังหวัดนครราชสีมาเนี่ยค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย งานส่วนใหญ่ก็จะเป็นงานที่แบบว่าเคลื่อนออกไปนอกโรงพยาบาล เป็นงานเชิงรุก ออกไปเยี่ยมบ้าน ออกไป เอ่อ พูดคุยกับเด็กกับกลุ่มเป้าหมายต่างๆเหล่านั้น แต่ถามว่าในฐานะหมอเวชศาสตร์ป้องกันเนี่ยก็จะต้องกลับมาป้องกันตัวเอง เช่นต้องมีการตรวจสุขภาพเป็นประจำอะไรแบบนี้ค่ะ ก็ไม่เคยรับรู้เลยว่าตัวเองมีความเสี่ยง จนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ยค่ะ ปวดท้อง ปวดท้องแบบเฉียบพลันขึ้นมา ซึ่งที่จริงแล้ว มารู้ตอนหลังว่ามันก็คืออาการที่มะเร็งรังไข่ มันแตก เป็นสภาวะที่ไม่เคยนึกมาก่อน ช่วงนั้นเนี่ยอาการก็ อาเจียนปวดท้อง ก็คิดว่าตัวเองเป็นอาหารเป็นพิษอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ด้วยความเป็นหมอเนาะ เราก็รักษาตัวเอง กินยาอะไรอย่างเงี้ย เวลาผ่านไปประมาณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้ว เฮ้ย กดกดท้องเนี่ยมันยัง มันยังไม่ดีขึ้น มันน่าจะมีอะไรที่ผิดปกติ แล้วก็ เลยโทรศัพท์มาหาหมอที่ เป็นหมอรุ่นน้องที่โรงพยาบาลมหาราช ก็มีข้อสังเกตเลยว่า ปกติปวดท้องเราก็ไม่หาหมออายุรกรรมก็ศัลยกรรมเนาะ แต่วันนั้นเนี่ยตัดสินใจเลยว่าหาหมอสูตินรีเวชกรรม ด้วย เอ่อ ตำแหน่งของมันเนี่ยเป็นตำแหน่งที่ เรารู้สึกว่ามันอยู่แถวแถวมดลูกหรือปีกมดลูก ก็โทรมา หมอน้องก็ดีก็ รีบแบบดูแลให้เอ็กซเรย์ แต่ว่าตัวเองในฐานะที่เป็นหมอด้วย แล้วก็พอคุ้นเคยกับระบบอวัยวะของร่างกายตัวเองเนี่ย ก็บอกเลยว่าเนี่ยเป็นของสูตินรีเวช เอ่อ พี่ว่ามันแถวแถวมดลูกรังไข่นี่แหละ แล้วก็สุดท้ายก็ได้เข้าห้องผ่าตัด แล้วก็ เอ่อ หลังจากนั้นก็อีกหลายวันเหมือนกันนะคะ คุณหมอที่เป็นคนผ่าตัดเขาก็ให้เราค่อยๆเตรียมใจ เขาก็ส่งชิ้นเนื้อไปตรวจ แล้วก็ค่อยๆมาบอกว่า พี่ต้องไปต่อที่รามา อืม บอกว่า เอ่อ มีอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญ ด้วย ด้วยความที่ตัวเองก็เป็น เป็นหมอที่เรียนจบรามา ก็มีอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญคนนั้นคนนี้พี่รู้จักอยู่แล้วเนาะ ไปหาอาจารย์เถอะ คุณหมอที่มหาราชเนี่ยเขาก็ดูแลใจเรา โดยเขายังไม่บอกอย่างตรงไปตรงมาว่าเราเป็นมะเร็ง เขาบอกแค่ให้เราไปต่อ แต่ว่าแน่นอนมันก็จะมีแบบใบส่งตัว มีใบส่งตัวที่หมอเขียน แล้วก็มีตัวสไลด์ของเซลล์ติดไปด้วย ระหว่างที่นั่งรถไปรามา ด้วยความที่เราเป็นหมอเอง เราก็แกะ แกะหนังสือส่งตัว เปิดอ่าน เปิดอ่านคุณหมอก็เขียนไว้ชัดเจนเลยว่าเป็นมะเร็งรังไข่ ระยะ สองสี่ มีความชัดเจน ตกใจค่ะ เสียใจ ก็นั่งน้ำตาไหลพรากพราก มันที่จริงแล้วก่อนหน้านั้น ช่วงที่คุณหมอที่มหาราชคุยเนี่ย มันอาจจะเหมือนกึ่งรับรู้กึ่งต่อรอง กึ่งปฏิเสธเนาะ มันก็มีกลไกทางจิตของคนนะ เวลาที่แบบว่ารับรู้ข่าวร้ายเนี่ย ส่วนใหญ่เราก็จะปฏิเสธก่อนว่ามันไม่ใช่ เราก็จะมีการต่อรองว่าอาจไม่ใช่ เพราะฉะนั้นคุณหมอเนี่ยท่านก็เลยดูแลใจเราโดยการบอกว่าให้ ให้อยู่ในช่วงของการต่อรองไปก่อนนะ เพื่อที่จะไปให้ไปยืนยันกันที่รามา แต่ด้วยความที่เราเปิดอ่านเนี่ย อ่ะ มันยืนยันแล้วนี่ ด้วยการเขียนของคุณหมอเอง ก็เสียใจค่ะ แต่ว่าเสียใจไม่นาน หลังจากนั้นเนี่ยมันต้องไปเข้ากระบวนการที่รามาใช่ไหมคะ ก็ เอ่อ มีคนดูแลเราเยอะ มีอาจารย์ มีเพื่อนๆที่เป็น เอ่อ แพทย์รุ่นเดียวกัน แล้วก็เป็นหมอที่รามา เขา เขาก็แบบช่วยกันดูแลอะไรต่างๆ เพื่อนๆก็จะมา มาเยี่ยมแล้วก็มาให้กำลังใจ เพราะฉะนั้น เอ่อ ในกระบวนการของความรู้สึก ปฏิเสธต่อรองจนกระทั่งถึงเสียใจแล้วก็ยอมรับเนี่ย ต้องบอกว่าของหมอตุ๊เนี่ยค่อนข้างเร็วมาก เร็วในเรื่องของการเจ็บป่วยทางกาย เพราะว่ามันมีช่องทาง มันมีผู้ดูแลค่ะ ที่เหลือเนี่ยมันคงเป็นเรื่องของการเจ็บป่วยทางใจ นี่แหละค่ะ ที่ หมอตุ๊อยากเรียกว่าทุกครั้งที่เราป่วยกายเนี่ย เราก็มักจะป่วยใจด้วย แล้วก็ที่จริงแล้วการเจ็บป่วยทางใจเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งของการเกิดโรคมะเร็งก็ได้ เราก็พอทราบเนาะว่าสาเหตุของการเกิดมะเร็งเนี่ยมันเป็น multi-factor คือมันมีแบบปัจจัยมากมาย หลายคนก็บอกว่าเรื่องของเอ่ออาหาร เรื่องของเอ่อสารพิษ มลพิษ อะไรต่างๆเหล่านั้น แต่ว่าที่สำคัญที่สุดเนี่ยหมอตุ๊ บอกว่ามันคือความเครียดที่สะสม และการทำให้ชีวิตเราหรือว่าร่างกายของเรานั้นเนี่ยไม่สมดุล การใช้ชีวิตที่ไม่สมดุล กินไม่พอดี นอนไม่พอดี ที่สำคัญที่สุดก็คือ คิด คิดวกวน คิดเครียด มีความโกรธเป็นเจ้าเรือน เอ่อ มีความพยายามที่จะทำทุกอย่างให้ได้อยู่ เอ่อ ในใจในมือของเราอะไรต่างๆเหล่านั้นเนี่ย มันก็ทำให้ เอ่อ ระบบต่างๆของร่างกายเนี่ยมันไม่สงบ มันไม่ได้พัก ในช่วงของ การที่ได้รับการดูแลทางด้าน ร่างกาย จากโรงพยาบาลรามาธิบดี ตัวเองก็โชคดี มีรุ่นพี่อีกท่านหนึ่งที่ ไปทำศูนย์ธรรมชาติบำบัด ที่บารวี เพราะนั้นเนี่ยก็มีโอกาสได้ ไปดูแลทางด้านธรรมชาติบำบัดด้วย ซึ่งหลักการของธรรมชาติบำบัดเนี่ยเขาก็จะอธิบายเรื่องของความสมดุล แล้วก็เรื่องของพิษ อันนี้เป็นวิธีอธิบายง่ายๆ พิษที่มันล้นเกินที่เกิดจากการกินอาหารล้นเกิน การมีความเครียด มีอารมณ์ที่เป็นพิษ อะไรต่างๆเหล่านั้นเนี่ยก็จะส่งผล ก็เลยช่วยให้มีโอกาสได้กลับมาทบทวนตัวเองเนาะว่า อืม เราเป็นหมอเนี่ย ที่จริงเราก็มีความรู้มากมาย แต่ว่าด้วยความรู้ของเราเนี่ย แต่ว่าใจที่มัน มันแบบว่า เอ่อ จดจ่อกับงานที่เราจะต้องทำให้คนอื่นเนี่ย บางครั้งเนี่ย มันกลับมาลืมที่จะกลับมาดูแลตัวเอง เรามีความเมตตาอยากเห็นคนอื่น เห็นชาวบ้านตัวเองก็จะไปเยี่ยมบ้านเด็ก เอ่อ ผู้ด้อยโอกาส ผู้ป่วยโรคเรื้อรังที่ไม่มารักษาตามนัดอะไรต่างๆเนี่ย ก็จะแบบออกไปทำมากมาย ให้ความเมตตาต่อคนอื่น แต่ว่าลืมให้ความเมตตาตัวเอง เมื่อเข้าสู่กระบวนการรักษาเนี่ย เราก็มีอะไรที่ยากลำบาก ส่วนตัวเนี่ยคิดว่าไม่มีเลย ไม่มีตรงที่ อื เปิดใจแล้วก็ยอมรับ หนึ่งก็คือตัดมดลูกตัดรังไข่ อ่ะ อันนี้ธรรมดา ผู้หญิงบางคนก็อาจจะรู้สึกว่าฮอร์โมนมัน drop ลงมา แล้วก็อาจจะมีปัญหาเหมือนอาการวัยทองอะไรแบบนั้นนะ ช่วงนั้นตัวเองก็จะมีค่อนข้างเยอะ ก็ถามอาจารย์ที่แบบรักษาว่าอาจารย์ ไออาการร้อนวูบวาบอะไรต่างๆเหล่านี้มันจะเกิดขึ้นอีกนานไหม ก็ ก็ดีเนาะ เนื่องจากอาจารย์ท่านก็เห็นเราเป็นหมอด้วยกัน อาจารย์ก็บอกว่ามันไม่หายหรอกหมอ แต่ว่าหมอจะชินไปเอง ก็คือพูด พูดด้วยภาษาตรงไปตรงมา เพราะจริงๆผู้หญิงที่แบบว่าโดนตัดรังไข่เนี่ย ฮอร์โมนมันจะหมด ดังนั้นอาการมันจะมี ทีนี้เราอะก็ขึ้นอยู่กับว่าใจเราอะรู้สึกแย่กับมัน หรือว่ายอมรับมัน keyword ที่หมอตู้อยากพูดถึงคือคำว่ายอมรับ ซึ่งมันต้องยอมรับทั้ง ทั้งสิ่งที่เรารับเข้ามาเนาะว่ามันช่วยเราทางด้านบวก แต่อีกด้านหนึ่งเนี่ยมันก็อาจจะส่งผลลบต่อเรา หลังจากนั้นเนี่ยก็ได้เคมีบำบัดด้วยอีก หก ไซเคิล อีก หก รอบเนาะ ก็ใครๆเขาก็จะบอกว่าได้เคมีผมจะร่วง ได้เคมีเนี่ยแบบไขกระดูกไม่ทำงาน มันจะซีด มันจะติดเชื้อ มันจะนั่นนู่นนี่เต็มไปหมดเลย สิ่งที่ตัวเองได้เรียนรู้ในประสบการณ์ที่ผ่านมาก็คือยอมรับ ยอมรับแต่ไม่ได้ยอมจำนน ยอมรับว่าสิ่งนี้เกิดขึ้นแล้วถ้ามีความพยายามแบบไหน ตัวธรรมชาติบำบัดเนี่ยเข้ามาช่วยเรื่องนี้ค่อนข้างเยอะ ช่วงนั้นหมอตูก็ใช้ธรรมชาติบำบัดทุกรูปแบบ การอบร้อนเย็น การสวนลำไส้ล้างพิษ การนั่งสมาธิ การฝึกหายใจ การใช้วิตามินในขนาดที่ค่อนข้างสูงอะไรต่างๆเหล่านี้ ก็เป็นเรื่องที่สนุกสนานแล้วก็ท้าทาย ก็กลายเป็นช่วงเวลาของการอยู่กับการรักษาที่มีความสุขค่ะ อยู่กับเขาอย่างมีความสุข เพราะนั้นจริงๆเนี่ยเราก็ต้องบอกว่าเขาคือมะเร็งที่รัก ต้องเริ่มต้นตั้งแต่มุมมองก่อนใช่ไหมคะ ว่าเขาไม่ได้มาร้ายกับเรา แต่เขาเขาคือสัญญาณสติเลยอะค่ะ เขาคือสิ่งที่ได้มาเตือนว่าชีวิตเราที่ผ่านมา เราอาจจะใช้ชีวิตที่ขาดสมดุล เมื่อไหร่ที่เราเห็นว่าสิ่งที่มาทำร้ายเราไม่ใช่ แต่เขาคือสัญญาณสติที่มาเตือนให้เราเนี่ยมีโอกาสที่จะเลือกใช้ชีวิตใหม่ ตัวนั้นเนี่ยก็คือเพื่อนนั่นเอง